สวัสดีค่ะ นุ้ยค่ะ วันนี้นะคะ มาอยู่ในรายการเปิดสวนไทยกรีน แล้ววันนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับท่านเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ ที่โด่งดังในจังหวัดอ่างทองเลย หรือใครเป็น เอฟ ซี กับเขาอยู่นะคะ จะรู้จักกันดีเลยนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาไปชมสวนของเขาถึงสองไร่ด้วยกันนะคะ ใครอยากชมแล้วไปตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือคุณภูผานะคะ หรือว่าคุณวัชรวัฒน์เสนีวงศ์ณอยุธยานั่นเองค่ะ และเราก็อยู่กันนี่เลย ภูผาอ่างทองฟาร์มค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณภูผากันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอสอบถามก่อนว่าคุณภูผาเนี่ยได้ปลูกพืชผักมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
อ๋อครับก็ เรียนให้ทราบว่าก่อนนะว่าผมเนี่ย <coughs> เดิมทีเป็นคนเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเกิดที่กรุงเทพไม่เคยทำสวนผักเลยได้มีโอกาสเจอครอบครัวหนึ่งคือภรรยาผมเนี่ยเขาเป็นเกษตรกรแต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่อยู่ทำเกษตรแต่เล็กยันโตก็คืออยู่กรุงเทพด้วยกันจน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จนช่วงอายุ ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบก็ถึงจะมาเริ่มทำกันเอ่อพอมาทำแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เขาทำกันไว้นะก็เป็นเกษตรปกติธรรมดาใช้ยาใช้สารเคมีกันไปจนเขามอบหมายให้เราทำต่อ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ผมก็เลยมีความคิดว่าการทำเกษตรแบบเดิมเนี่ยมันไม่ไม่ปลอดภัยก็เลยเริ่มมีความคิดที่จะทำเกษตรแบบปลอดภัยขึ้นมานะก็เรียนรู้การทำเกษตรจากพืชที่มีอยู่แล้วคือชะอมที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาทำไว้ดั้งเดิมนะผมก็ใช้เวลาใช้เวลาในการเรียนรู้เนี่ยประมาณ
ค่ะ อ๋อ อืม
สามถึงสี่ เดือนนะว่า
สามสี่เดือนเรียนรู้นะคะ
สามถึงสี่เดือน เรียนรู้เรื่องการใช้ใช้สารกำจัดแมลงตั้งแต่ใช้เคมีเป็นยังไงใช้ชีวภาพเป็นยังไงใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยที่เขาว่าเป็นผลิตภัณฑ์ปลอดภัยเนี่ยเป็นยังไงก็มาจบอยู่ที่การใช้ชีวพันธุ์นะของบริษัทไทยกรีนอะโกร
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ก็คือเราก็เคยใช้เคมีมาก่อนแล้วด้วยแล้วก็เริ่มไปศึกษาในเรื่องของอินทรีย์
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็มา ก็คือทั้งสวนที่ปลูกอยู่ก็คือใช้เป็นแบบอินทรีย์หมดเลย
ครับครับ
อ่าแล้วก็มาเริ่มเข้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเอ่อก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ครับ
ก็คือเป็นเป็นของบริษัทไทยกรีนอะโกรคุณภูผาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะก็คือว่ามีมีปัญหาในเรื่องของ
ครับ
แมลงอะไรพวกนี้มันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
หนอนนะฮะหนอนนี่หนอนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยเป็นศัตรูเอกของชะอมเลยทุกสวนชะอมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทั่วประเทศเนี่ยหนอนคืบเป็นศัตรูหลัก
ค่ะ
นะครับรองลงมาก็จะเป็นเพลี้ยแป้ง
เพียแป้ง
แมงหวี่ขาวอะไรพวกนี้นะซึ่งพวกนั้นจะน้อยกว่าหนอนคืบแต่หนอนคืบนี่เป็นหลักในหนอนคืบเนี่ยจะจะทำลายชะอมได้ภายในคืนเดียว
ค่ะ อืม
นะฮะถ้าขาดการดูแลภายในคืนเดียวยอดหายหมดเลย
อืม ค่ะ โอ้แล้วแล้วคุณภูผามีวิธีการดูแลตรงนี้ยังไงคะ
ก็ผลิตภัณฑ์ของไทยกรีนอะโกเนี่ยฮะไอตัวแบคทีเรีย
อ๋อแบคทีเรีย
นะใหม่ๆใหม่ๆเนี่ยเขาใช้ชื่อ บี ที
บี ที
อ่าตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นแบคทีเรียก็แต่คุณภาพประสิทธิภาพก็ยังยังคงเดิมก็ใช้อยู่ในทุกวันนี้ครับ
แบคทีเรียใช่ค่ะ ค่ะ อืมแล้วก็ ในเรื่องของเพี้ยล่ะคะ
เพียก็เป็นเมื่อก่อนเขาเรียกคัทออฟนะฮะอ่าตัวออฟคัทตอนนี้เป็นบูเวเรียป่ะอ่าบู
อ๋อใช่ค่ะโอ้โหใช่ค่ะ ใช่ก็คือเป็นเชื้อบูเวเลียไปเลย
ชื่อใหม่ผมยังจำไม่ค่อยได้อ่าชื่อใหม่ผมยังจำไม่ค่อยได้
<laughs> เป็นบูเวเลีย
แต่ก็ยังเป็นเป็นเป็นชีวพันธุ์ตัวเดิมนะซึ่งประสิทธิภาพก็ยังยังเข้มแข็งเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ อื
นะครับ
ม
ตั้งแต่ผมทำมาสี่ปีเนี่ยผมไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเลยนะ
อืมก็คือว่าเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก
ไม่เคยเปลี่ยนเลย ใช่ใช่ปลอดภัยเป็นหลัก
อืมก็คือใช้เป็นอินทรีย์ก็คือจะไม่ใช้เคมีเลย
จะไม่ใช้เลย
แล้วตอนนี้คุณภูผาปลูกพืชผักชนิดไหนบ้างคะไม่ว่าจะเป็นชะอมและยังมีตัวอื่นอีกไหมคะ
ที่หลักที่หลักเลยก็มีชะอมกับมะกรูดนะชะอมก็ยอดชะอมที่เห็นเนี่ยแหละครับนะอันนี้เป็นเป็น้เป็นพืชหลักนะครับแล้วก็
ค่ะ โอ หนูก็เป็น เอฟ ซี นะแล้วคือว่าเคยเห็นนะว่ามีส่งออกออกนอกประเทศออกต่างประเทศด้วยอะค่ะมีประเทศไหนบ้างคะ
ครับมีมีมีอยู่ผมผมเป็นโซนยุโรปนะแถวบาเลนเยอรมันอะไรแถวนั้นนะฮะเป็นโซนยุโรปครับ
อ่า ค่ะ
นะครับ
อนาคตนี่อยากจะปลูกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้คิดถึงเรื่องพริกพริกจินดาพริกจินดาซึ่งก็มีโครงการจะส่งไปแถวเอ่อเกาะอังกฤษนะฮะแถวนั้นครั้บ
พริก โอ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันอีกทีนะคะว่าพริกจินดานะคะของคุณภูผาเนี่ยจะดีขนาดไหนแล้วก็ได้มีการส่งออกด้วยเนาะ
ครับครับ
ถ้ารอบหน้าเนี่ยอยากจะมาขอวิธีการทดลองในการเขาเรียกอะไรปราบศัตรูพืชเนี่ยค่ะ
สาธิตประมาณนั้นนะแสดงออกครับครับครับยินดีครับก็คือโดยปกติผมจะใช้วิธีขยายเชื้อนะฮะ
อ่าสาธิตนะคะ อ๋อ
ซึ่งมันจะประหยัดด้วยให้เชื้อเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วนะฮะฉีดตอนเย็นเชื้อก็จะทำงานได้เลยทั้งคืนจนถึงเช้าขึ้นมาเนี่ยหนอนจะจะถูกระงับ
อ๋อ อ๋อได้เลยก็คือตัวแบคทีเรียแล้วก็บูเวเลียใช่ไหมคะที่บอกว่าตัวนี้สามารถขยายเชื้อลดต้นทุนได้ด้วย
ทันทีนะ ครับ ครับ รู้สึกทั้งห้าตัวหกตัวนะจะขยายเชื้อได้หมดเลย
อ๋อ ขยายเชื้อได้หมดเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูในคลิปหน้านะคะว่าคุณภูผามีวิธีการขยายเชื้อเพื่อลดต้นทุนยังไงนะคะถึงได้พืชผักที่แบบสวยงามขนาดนี้แล้วก็ส่งออกนอกประเทศได้ด้วยนะคะค่ะก็ถ้าเกิดมีท่านเกษตรกรที่อยากจะสนใจมาปลูกพืชผักแบบอินทรีย์แบบคุณภูผาค่ะคุณภูผาจะชักชวนหรือว่าแนะนำยังไงดีคะ
ครับครับ อ๋อครับเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะผมเป็นผมไม่ใช่เกษตรกรผมยังยังทำได้เลยนะฮะและสำหรับท่านที่เป็นเกษตรกรอยู่แล้วตั้งแต่บรรพบุรุษมาหันมาทำเนี่ยถ้ามีความตั้งใจอยากจะทำเกษตรปลอดภัยสามารถทำได้ทันทีนะไม่ต้องรอทำได้ทันทีครับโดยมาใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยกรีนอะโกรเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ๋อ คือแค่มีใจรักในการทำเกษตรนะคะแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีด้วยนะคะที่การดูแลทั้งศัตรูพืชต่างๆหรือการบำรุงดินต่างๆนั่นเองใช่ไหมคะอ่าตอนนี้นะคะก็
ครับ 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 ครับ
อยากจะให้คุณภูผาเนี่ยฝากเพจของตัวเองนิดนึงนะคะ
ลูกค้าของผมเนี่ยจะรู้จักใน ในไลน์ซะมากกว่าจะมีกลุ่มที่จะสั่งซื้อผักกันอยู่นะครับเอาเป็นว่าผมขอฝากภูผาอ่างทองฟาร์มไว้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีความประสงค์ต้องการพืชผักปลอดภัยที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยกรีนอะโกรในการป้องกันศัตรูพืชก็ยินดีนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ภูผาอ่างทองฟาร์มผมมีพื้นที่จำหน่ายอยู่ที่ตลาดไทยนะครับแล้วก็
ค่ะ
จำหน่ายช่องทางออนไลน์ผ่านทางไลน์นะครับก็ติดต่อเข้ามาที่
อืม ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ได้นะครับ
ค่ะถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรนะคะแล้วก็ลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณภูผามากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แต่เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราบอกกันไปแล้วเราจะมาดูในเรื่องของการผสมขยายเชื้อนะคะแล้วก็ดูแลพืชผักยังไงแล้วก็ปราบศัตรูพืชยังไงกันนะคะใครที่รออยู่นะคะกับเกษตรอินทรีย์แบบนี้นะคะใครสนใจเดี๋ยวเรามาดูต่อกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขยายเชื้อ ครับ
และนี่ก็คือเราอยู่ในสวนชะอมนะคะของภูผาอ่างทองฟาร์มนะคะในพื้นที่ทั้งหมด
ครับ สองไร่ครับ
สองไร่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโอ้โหนี่เป็นไงคะยอดงามมากๆเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับอันนี้คือคุณทวินทรงพระ นะฮะ
อ๋ออันนี้มา
เป็นเป็นสมาชิกในทีมภูผาอ่างทองฟาร์มครับเขาจะดูแลอยู่ตรงนี้ทั้งหมดครับ
ค่ะ อ๋อเป็นหนึ่งในสมาชิก โอ้ทั้งหมดเลยกี่ไร่คะนี่
สองไร่
สองไร่นะคะก็คือเราทำอยู่ก็คือว่าส่งออกในทีมเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะที่ ตลาดไทยด้วยใช่ไหมคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเหนื่อยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่คะเห็นน้องๆตัดเอาไปไหนกันแล้ว
อ๋อ
ตัดแต่งใช่ไหมคะ
ใบ ใบใบแต่ตัดแต่ง
ตัดแต่งช่วงล่างๆใช่ไหมคะอันนี้ก็เตรียมเก็บได้แล้วใช่ไหมคะ
ช่วงล่าง ใช่
อีกสองวันนี้ก็ตัด
อืม
สองวัน
ยอดขายได้แล้วครับ
อืม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวอ๋อตรงนี้ก็ด้วยนะคะ
ใช่